ด้วยนะ
เสือไป กินอะไร กินอะไรครับ
ใช้ล่างเสา
ไข่ไดโนเสาร์ กินอะไรกินไข่ไดโนเสาร์ เหรอ ใช่ไหมอ้าวงงอ้าวงง เอาแล้วคายแล้วอืมอ้าว หวาน ว่าไข่มันข้าวของเสือไป กินอะไร กินอะไรครับ
ใช้ล่างเสา
ไข่ไดโนเสาร์ กินอะไรนะ กินอะไรนะ กินอะไรครับ กินอะไรครับ ลูกพี่ครับห่วย ถามก็ถือว่าตอบนะโอ้โห ตอนนี้ผมขนลุกครับไม่ใช่หนาวนะครับปวดขี้ กินไข่ไดโนเสาร์ อืม อร่อยมากไข่ไดโนเสาร์
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาขึ้น ขาขึ้น
งงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้เกาเลยดัก กินอะไรครับ ไหนกินอะไร อ่ะ ไข่ไดโนเสาร์ อร่อยมาก เอาไหมอ่ะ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  อ่ะอ่ะ อร่อย อร่อยมากไข่ไดโนเสาร์ อืม กินอะไรไข่ไดโนเสาร์อ่ะ แตะลมเขา กินไข่ไดโนเสาร์ อันนี้ไข่ไดโนเสาร์เพื่อไอ้พี่ เขาว่าเขากินไข่ไดโนเสาร์นะ ไข่ไดโนเสาร์
ด้วยนะ
ที่ออกไปนะ ก็อยากอยากมีส่วนร่วมแล้ว
ตัดผมมาลูก
ต้องบอกต้องถามว่า
ไม่
ฮะตัดผมบ่ ฮะ บัวตัดผมบ่เนี่ย ตัดผมบ่
โอ้ย
เอาหนึ่งตะเดียนมา ไม่ใช่
เย่
อ้ำอ้ำอ้ำ
ยังยังเลย ยัง
มือแม่
อะไรว่าตัดอยู่เหรอ อ่า ตอนนี้เลย
บ่ตัดบ่ตัดบ่ให้ตัดบ่ให้ตัด
เฮ้ย ไอ้
ย่าน
อย่าแห้ง
มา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 กินนมมา
จริงไข่ไดไดโนเสาร์ปะ
มันจะเรียนนี่ดังนี้
ไป กินไข่ไดโนเสาร์ปะ มาไข่ไดไดโนเสาร์
ลมเร็วเลย
มา
ย่านยังแห้งเหรอ
มาเร็วมาเร็ว
มามาหา
ดึงกี้
เย้ ตุ่มตุ่มตุ่ม
อึ้งอึ้ง
ตุ่มตุ่ม
หายผ่อนยังวะ
ตุ่มเลยตุ่มตุ่ม
ผ่อนแบ่ ผ่อนแล้ว
แบ้
ยังงง
มือบอลในร้านมันเล่นแบบเก่ง
แบ่
เงี้ยเงี้ย
สีมากันอยู่
โอ้จับผมเหรอจับผมเหรอนี่โอ้ อีหลายอย่างมาลูก อยากพ่อตัดผมปะ
ไม่รู้เรื่องแล้วไง
โอ้ย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คือได้หักไอ้ลูก
มันจอกยังวะ มันจะมาตำตาวะนี่
คือได้หักแค่
ฮะคือว่านี่ออกวะ
เดี๋ยวเนี่ย เออใส่เพื่ออะไรเนี่ยมัน ช่วยอะไรได้ไหม
ไม่ ช่วยเด็กเล่นได้แต่มันใกล้เกินไป มันต้องเอียงปิดได้เอียงเปิดได้
มาแม่ตัดผมไหนมา ดีแต่มึงก็จะปฏิเสธนะมาตัดผมมา
อย่างนี้
เขารู้ว่าตัดผมอีกนะ มามาไม่ไม่ตัดก็ได้ไม่ต้องตัดไปล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น
เขียนแห้งเขียนแห้ง
แม่ล้อเล่น
เป็นกบเลยวะ
มามาแม่ตัด
เฮ้ย
มาแล้วแม่ตัด เอาไว้มันเป็นคนตามเหรอ
ผมมือเลยแล้วผมมือเลยแล้ว เด็กอมมือ อืม
เออมาบอกสู้บอกยังกันวะ
สงสัยอยู่
มาลูกมามาไม่ออกเลยพี่ซื้อลูกกัน
จะมาดูดีป่ะ
มาลูกเก่งมาก
นี่
ไม่เอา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 
นี่
มาหาแม่มาหาแม่มานี่มานี่ ไม่หงุดหงิดไม่หงุดหงิด
นี่
นี่ก็แปลงร่างนี่ก็แปลงร่าง
อัดคนด่า
ไม่เอาไม่หงุดหงิดไม่เอาฮือข้างฮือกับ
นี
เออเออ
มานี่พ่อแกล้งไม่เอาไม่หงุดหงิด
นี่
เออเออเออ
งงงงงงอยู่
เอาไปพี่จ้างเอาไปจ้างเอาเอาไปพี่จ้าง
โอ
เอาเอา
้
เออเออเออ
ย
บัวบานอย่าแสดงหยุดนะ
ถึกตีแฮะ
หยุด แม่ไม่ต้องหาแม่
มาหาพ่อมา
อย่าพ่อ
เงี้ย
พ่อไม่เอาถ้าทำแบบเออแม่ไม่เอาถ้าทำแบบนี้
โอ้เพื่อนตัดผมลูกมีดอกเขาบอกอะไรจะซื้อดอก
งีบ
เจอเดี๋ยวมากระชิด
มันมันคือคนปลาเนี่ยมันคือคนปลาเห็นบ่เนี่ยมันคือคนปลาลูก คือคนปลานี่ ตัดผมจักหน่อย
นี่กัดข้อหนู
หืม
คือคนปลา
อันนี้เข่งเครียดกูอีกเนาะ
คือนี่
เข่งเครียดกูอีก
นี่ตัดเลย เอาเลย ใครเสียเยอะ
ยัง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 
คือมัน
<laughs>
เอาจักรยานไปปลูก เอาคืนคืนแม่ชยุเอาคืน
คลิปนี้ฝากติดตาม
ขึ้นไหม นั่งนั่งนั่ง
กดไลค์กดติดตามยา
นั่ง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 
บัวบาน
SOMCHAI ELE ด้วยนะครับ
นั่ง
โอ้ทำไมต้องโยนของไม่เอา
สวัสดีครับ
บ่พูดก็ดีตายเลยค่ะ